สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง สิบ ข้อที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับ All New Forza สามห้าศูนย์ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือรับประกันคุณภาพ ให้เราลงทะเบียนนะครับ โดยถ้าเราลงทะเบียนเนี่ย เขาก็จะรับประกันทั้งคัน สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตร แล้วก็ถ้าเป็นอุปกรณ์หัวฉีด รับประกัน ห้า ปีหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ซึ่งก็ต้องลงทะเบียนเอาไว้เลย เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันครับ ให้เราหยิบเล่มสมุดรับประกันมานะครับ เล่มสีขาว แล้วก็เปิดไปที่หน้าสามครับ โอเค ก็จะเห็น คิว อาร์ code นะครับ ตรงนี้ นี่ คิว อาร์ code ให้เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ด้านล่างโอเค เมื่อเราสแกน คิว อาร์ code นะครับ ก็จะเจอหน้า Warranty Register แบบนี้นะครับ ให้เรากรอกเลขตัวถังรถนะครับโอเค เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้กด Search ครับ เมื่อ Search นะครับ ก็จะได้เลขรหัสรับประกันคุณภาพมา ซึ่งรถของผมเนี่ยได้รับประกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งลงทะเบียนไว้แล้ว ทีนี้ถ้าของเพื่อนๆเนี่ยได้รหัสเลขรับประกันนะครับ ก็ให้เราเขียนเก็บเอาไว้ในสมุดรับประกันได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับข้อที่สองนะครับ ก็คือเราสามารถเช็คระยะว่าอีกกี่กิโลจะถึงระยะที่จะต้อง service ได้ ก็คือวิธีก็คือเรากด info A กับ info B พร้อมกันแบบนี้นะครับ เมื่อเรากด info A กับ info B พร้อมกันครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ที่หน้าจอ เห็นไหมครับ จะขึ้นว่าอีกกี่กิโลเราจะต้อง service กดสองปุ่มครับ info A กับ info B ถ้าหากรถของเราถึงระยะที่จะต้อง service แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ reset ปุ่มกุญแจนั้น ให้เรากด Info A กับ Info B ค้างไว้ครับ ค้างไว้ แล้วก็บิดเปิดกุญแจ เท่านี้คีย์ก็จะหายไปครับ ข้อที่สามนะครับ วิธีการเปิดกล่องเก็บของนะครับ เพื่อนๆจะบอกว่ามันเปิดยาก วิธีการเปิดเนี่ยครับ ให้เรากดไปที่มุมซ้ายบน แล้วจะเปิดง่ายนะครับ โดยการออกแรงกดลงไปปุ๊บ ก็จะออกได้เลยอย่างง่ายได้ ปิด แล้วก็เปิดนะครับ และข้อควรระวังนะครับ ถ้าเราไม่ได้หมุนกุญแจไปที่ปุ่มล็อกเนี่ย กล่องสัมภาระเราจะไม่ล็อกนะครับ ถ้าอยากให้มันล็อกเราต้องล็อกคอ แล้วกล่องเก็บของเราจะไม่สามารถเปิดได้นะครับ แต่ถ้าเราหมุนไปที่ตำแหน่งอื่น ก็จะสามารถเปิดได้เลย อย่างนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ ถ้าเราจะเก็บของมีค่าไว้เราต้องล็อกคอก่อนข้อที่สี่นะครับ U-Box ของเราสามารถล้างน้ำได้เลย เพราะว่า U-Box เราจะมีรูระบายน้ำอยู่นะครับ สามจุด แล้วก็ด้านล่างอีกหนึ่งจุด หรือว่าถ้าใครอยากจะล้างด้านล่าง ด้านตัวเครื่องก็สามารถถอด U-Box ได้นะครับ น่าจะมีคลิปใน YouTube ครับ ลองเสิร์ชดูได้ว่าจะต้องถอดจุดไหนบ้างใน U-Box ถึงจะฉีดล้างด้านล่างได้ข้อที่ห้านะครับ เราก็จะมาพูดถึงกุญแจ เพื่อนๆเคยไหมครับ เวลาขับขับอยู่แล้วรถอาจจะกุญแจหายหาไม่เจอ สาเหตุเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าอาจจะมีเหรียญหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ที่ไปกดปุ่มกุญแจปุ่มนี้ทำให้กุญแจมันออฟอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราขับไปแล้วกุญแจมันหาย หากุญแจไม่เจอครับ ก็คือให้เราเช็คสัญญาณรีโมทนะครับ ว่ามันขึ้นเป็นสีเขียวอยู่หรือเปล่าให้เรากดเช็คตรงนี้ครับ ถ้าขึ้นสีเขียวอยู่แสดงว่ากุญแจ on อยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดการกดแล้วมัน off ไปมันจะเป็นสีแดงแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นพอเรากดปุ๊บมันจะขึ้นสีแดง แสดงว่ากุญแจ off อยู่ มันจะไม่สามารถเปิดเครื่องสตาร์ทเครื่องได้นะครับ แต่ว่ามันสามารถกดเรียกรถได้แล้วก็ล็อกรถได้อยู่ ข้อที่หกนะครับ ขณะที่เราตั้งขาตั้งคู่อยู่เนี่ย เราสตาร์ทเครื่องได้ แต่เราไม่ควรบิดคันเร่งนะครับ เพราะว่าจะทำให้หน้าจอเนี่ยเกิดไฟค้างได้ มันจะต้องใช้เวลาในการวิ่งไปสักพักหนึ่งเพื่อที่จะคืนค่ากลับมา ซึ่งถ้าหากเราสตาร์ทเครื่องนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องปิด traction control ก่อนนะครับ โดยกดปุ่ม traction control ค้างไว้ มันจะไม่ปิด แบบนี้ แค่นี้ถึงจะบิดคันเร่งได้ครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ลมยาง ลมยางที่เหมาะสมของ Forza สามห้าศูนย์ ก็คือหน้า ยี่สิบเก้า หลัง สามสิบสาม นะครับ หรือถ้าใครมีคนซ้อนหรือว่ามีกล่องแหลกติดท้ายเพิ่ม ก็อาจจะเพิ่มลบบวกลบสองปอนด์ เท่านี้ก็ได้ครับ แล้วก็มาถึงข้อที่แปดนะครับ น้ำมันเครื่อง Forza สามห้าศูนย์ เติมทั้งหมด หนึ่งจุดหก ลิตร ส่วนน้ำมันเฟืองท้ายเติม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตรครับ ข้อที่เก้านะครับ Forza สามารถเอียงรถเพื่อที่จะดูแลใต้ท้องรถได้ โดยวิธีการก็คือ ตั้งขาตั้งคู่ไว้นะครับ แล้วก็ตั้งขาตั้งปกติ แล้วก็จับเอียงได้เลยครับ ก็จะได้แบบนี้นะ ในช่วงรันอินถ้าเป็นไปได้ก็อย่าบิดเกิน เจ็ดพัน รอบนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ที่เพิ่งมาจากการผลิตอาจจะมีเศษตะกอนจากการประกอบค้างอยู่ภายในตัวเครื่อง ไว้รอถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนแล้วค่อยซัดกันนะครับเพื่อนๆ รถที่เรารักจะได้อยู่กับเราไปนานๆครับ ถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคอื่นๆก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ PJ doublePatt ด้วยนะครับ